รายงานผลการดำเนินงานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอ่างทอง ประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 งานการเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนจังหวัดอ่างทอง ได้จัดกิจกรรมตามวันสำคัญต่างๆ ได้แก่ วันที่ 4 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอ่างทอง มอบหมายให้บุคลากรในสังกัด ร่วมแสดงพลังจัดกิจกรรมจิตอาสา ณ บริเวณโดยรอบห้องสมุดประชาชนจังหวัดอ่างทอง วันที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ห้องสมุดประชาชนจังหวัดอ่างทอง ขอเชิญประชาชนผู้สนใจทำกระทงจากวัสดุธรรมชาติ และวัสดุอาหารปลา วันที่ 20 และ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอ่างทอง มอบหมายให้ทีมงานห้องสมุดประชาชนจังหวัดอ่างทอง ร่วมกับครูศูนย์การเรียนรู้ และครูผู้สอนคนพิการ จัดกิจกรรมห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่สู่ชุมชน ณ โรงเรียนวัดโคสุภราช รัฐราษฎร์บำรุง ตำบลคลองวัว และโรงเรียนวัดโพธิวงศ์ ตำบลบ้านแห อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง งานการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง วันที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอ่างทอง และบุคลากรในสังกัด ร่วมจัดกิจกรรมสุขเป็นเรือนจำ ณ เรือนจำอ่างทอง และวันที่ 14 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอ่างทอง มอบหมายให้ข้าราชการครูและครูศูนย์การเรียนรู้ เข้าร่วมอบรมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อจัดวางระบบการควบคุมภายในของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง และสถานศึกษา ในปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 งานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ วันที่ 23 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอ่างทอง ดำเนินการจัดกิจกรรมดังนี้ 1. ประถมนิเทศนักศึกษาใหม่ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2568 2. มอบเกียรติบัตรนักศึกษาผู้เป็นแบบอย่างที่ดีด้านต่างๆ และ 3. ตรวจสุขภาพและตรวจคัดกรองสารเสพติดให้กับนักศึกษา งานอื่นๆ วันที่ 3 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอ่างทอง มอบหมายให้บุคลากรในสังกัด เข้าร่วมกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ และยืนสงบนิ่ง ณ บริเวณหน้าศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอ่างทอง วันที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอ่างทอง และบุคลากรในสังกัด เข้าร่วมกิจกรรม สกรสทร่วมใจภักดิ์ รักแผ่นดิน กิจกรรมปลูกต้นไม้ ณ ศูนย์ตุ๊กตาชาววัง บ้านบางเสด็จ ตำบลบางเสด็จ อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง